บ้านหอมหมื่นลี้ เป็นหนึ่งในที่พักที่น่าสนใจสำหรับใครที่กำลังมองหาที่พักที่ดอยแม่สลองนะคะ แต่น่าเสียดายว่าอยากจะรีวิวนะ แต่ไม่ได้ถ่ายภาพในห้องพักมาเท่าไหร่เลย จุดเด่นที่เราเจอในรอบนี้เลยก็คือระเบียงค่ะ เพราะว่าห้องพักของเราอ่ะ มีระเบียงที่ติดกันทั้ง 4 ห้องเลยที่เราไปด้วยกัน ดังนั้นถึงจะอยู่กันคนละห้อง แต่ก็เหมือนอยู่ห้องเดียวกันเลยค่ะ เพราะว่าทะลุไปมาหากันได้ง่ายๆ แล้วก็วิวจากระเบียงนะคะ คือสวยมากตามภาพเลย มองออกไปเห็นทิวเขา แล้วก็ตอนเช้าๆนะคะ ก็เห็นหมอกบางๆ ไกลๆ แล้วก็เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นทางด้านขวามือนะ คือสวยมากจริงๆ ข้อดีอีกอย่างของที่นี่คืออยู่ตรงข้ามร้านสวีทแม่สลอง ซึ่งมีขนมสไตล์ครัวซองอร่อยหลายอย่างเลยค่ะ อันเนี้ยเราไปกินมาแล้วเมื่อวานบ่ายนะ แต่ว่าตื่นเช้ามาแล้วก็ยังแวะไปซื้อมากินที่ระเบียงห้องอีกรอบหนึ่ง มุมอาหารเช้าก็ชมวิวสวยๆ เพลินๆ กันไปเลยค่ะ ก่อนกลับเราก็แวะไปซื้อชาชิมชากันเพลินเลยค่ะ ชาตัวเด็ดของที่นี่ เราคิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะคะ แปดเซียน ซึ่งแค่ชงก็หอมแล้วก็มีกลิ่นหวานๆ ละมุน อมเปรี้ยวนิดๆ โดยที่เราไม่ต้องปรุงแต่งรสชาติใดๆ เพิ่มเลยค่ะ ใครมีโอกาสมาพักที่นี่หรือผ่านมาแถวนี้ ก็อย่าลืมแวะมาซื้อชาชิมชากันนะคะ